สวัสดีครับ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ อยู่กับผมช่องวุฒิเจริญทรัพย์ครับผม ฝากเบิ่งคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวุฒิเจริญทรัพย์ด้วยนะครับผม ไปเบิ่งคลิปกันเลยครับพี่น้อง
ร่างกาย
หนูบ่เอาน้ำเด้อ
คอนเทนต์แบบ เยี่ยมมาลูก
บ่โอเคนะแต่คอนเทนต์เนี่ยน่ะ
หนูบอก
คอนเทนต์ตัวนั้นน่ะ
หนูบอกโอเคเลยบอก พ่อขอโทษแล้วไง
ขอโทษแล้วแต่ว่าหนูบ่ให้พ่อเฮ็ดอีกแล้ว
ก็หนูพ่อไม่ทำแล้วไงพ่อขอโทษแล้วไง
โอเคพี่ไม่ไปพี่
พ่อผิดแล้วไง พ่อรู้ว่าพ่อผิดแล้ว
พี่ไม่ไปอย่าเฮ็ดคิวขมอบด้วยล่ะพี่ไม่ไปก่อน
พ่อรู้ว่า ขนาดพ่อขอโทษแล้ว
แม่นุช แม่นุชจ๋า โจ โจมีประวัติศาสตร์จ้ะ
ขนาดพ่อขอโทษแล้วยังแม่ไม่พ่อเลย
ว้ายหนูบอกเลยซื่อๆ นี่ฮะอีหลีไปอีนี่ฮะ
ยังก็บอกว่ารักพ่อรักพ่อเวลานี้ก็พูดย้ำอยู่ครับเดี๋ยวถ้ายังเอาคอนเทนต์อย่างนี้ลูกไม่เอา
พี่น้องน้องอิงหักพ่อโจนะจ้ะ
พ่ออุตส่าห์ขอโทษแล้ว
เอา พ่อนอนพ่อนอนช่วยหนูทำไม
แต่เด็กน้อยบีมันคืออยู่อันนี้นี่อันหันไปหาผู้ใหญ่บีด้วย เด็กน้อยบีเป็นแต่ฮักเนี่ย
โอ้
ผู้ใหญ่บีเป็นแต่ยัง
หนู ว่าหนูบ่หักพ่อโจให้พ่อหักนี่ตีตายเลย
นั่นแหละ พ่ออุตส่าห์บอกว่า แต่ว่าคือ จะไม่ให้นางแบบ
นั่นแหละ พ่อบี
อันนี้ขึ้นฉากยังนี่
จ้าบ้านไหนขึ้นจ้ะ
ยังไม่ขึ้น ขึ้นฉากสอง วันนี้เราเพลงเป็นไงบ้างพูดให้พ่อฟังหน่อย
ม่วนจ้ะ
ม่วนสนุกอยู่เหมือนเดิม
จ้ะ
คนเยอะ แต่เวลาพ่อออกไปทำไมไม่มี
นานอีกแล้วเครียดอีกแล้วเด้อพี่น้องเพิ่นเครียดอีกแล้ว
แต่มีอยู่แต่ว่าหนูนี่ไงพ่อก็ได้อยากเกิดเป็นหนูตอนนี้ไงตอนนี้ไง ครับผม
พ่อโจอย่าหน่อยใจ วาสนาเฮาถึงเฮาสิบ่ลงมาได้หนูก็อยู่เคียงข้างพ่อคือเก่า เดี๋ยวพาหนูสิพาพ่อรวยดอก
เดี๋ยวนะพูดใหม่ดิ
จ๋า
พูดใหม่ดิหนูอะไรนะ
หนูสิพาพ่อรวยดอกจ้า โมแมนหนูโมแมนคนคิดนะจังสัน หนูเป็นคนคิดที่เป็นความคิดแบบบริสุทธิ์พ่อ
อ๋อ โอเค พ่อรับทราบพ่อเข้าใจ พ่อก็จะมีหน้าที่ทำให้หนู ดังดังปังปังอยู่กับสาวน้อยเพชรแพงเฮงเฮงอยู่กับ FC สาวน้อยเพชรแพงหนูก็จะได้ดูแลวง กับน้องลำเพลินลำแพน โอเคไหม
เอาพ่อที่ไปใส่
ไม่ได้ไป
จ้ะ
เออ
โอ้
ฟังอยู่นี่ละ
พ่อหลาจังได้หลาก็ต้องเฮ็ดยอดวิวให้พ่อคือเก่าหลาก็ต้องดันต้นฉบับของพ่อไปให้ได้ก่อนแล้วจะมาเอาของหลาก็ได้ยอดวิว
โอ้ของหลาแซงพออยู่แล้ว
พ่อแจ้งพ่ออย่าน้อยใจเจ้าของพ่อพี่หลาอยู่ข้างๆเด้หลาก็ต้องซอยพ่ออยู่แล้วล่ะ
ของหนูเป็นเวอร์ชัน พ่อได้น้อยใจ เออ กะจังสันละ พ่อใส่หนูหนูใส่พ่อเนาะ
แต่พ่อหันหน้าไปทางไหนยังพ่อเสียใจอีหยังพ่อเป็นหยัง
หนูว่ายังก็มัน
หลาเว้าหยอกพ่อซื่อๆ
เออ
หลาสิพาพ่อจับพันล้านเนี่ย
เอาให้มันถึงเลขว่านี่สิมานี่10 กว่านาที
เดี๋ยวหลาพาพ่อจับ
สาธุ นี่เมนูฟังไว้เด้อ เมนูฟังไว้อีหลาวาสิผ้า หนุ่มผ้าพ่อจู่ผ้าเมนู จับเงินพันล้านวะนะสาธุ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 
แล้วถาเบิ่งหลาสิพาจับหลาบ่เว้าแต่ปากดอก
เออป้า
ปนมก่อนวอนก้าวย่อไหวก้มปนมก่อนวอนก้าวย่อมือขึ้นใส่เก้าไหวเจ้าพระพุทธาขอเทพฟ้าสถิตทั่วเมืองแม่นอยู่ในแดนสถานทินวิมานเนาปวงปวงดอกไม้มาลาย่อยืนขึ้นเสียงก้องฟ้า ก้องฟ้ามาแต่สองสรรเสริญองค์เอกเอินนอพาผู้มินสยามมินราชาวชิราลงกรณ์เจ้า หวยเทพเท้าจัตุโลกทั้งสี่ธรณีนาฏน้อยนาฏน้อยให้มาคำลำดู มายกโยสู่ซอยพระพอไทยปัวใน
ผู้บ่าวคนแรกกะแหกอกหักกะเฮ็ดกันคักโพดอ้ายกะได้ฮักที่น้องตนสักเบิดใจสิอวยคืนจั่งใด ละน้อบัดนี้ เบิดหน่วยเลยเด้หัวใจ ที่ยกให้อ้ายไปคันไปยอง บ่สนคำไผดึงจอง ตับเดียวเลยน้อง คือฮักเป็นฮัก เลขผัดมาออกต่อกลับอ้ายมีคนใหม่แบบบ่งึดกันคัก อ้ายแค่มาตั๋วให้ฮัก ได้ใจแล้วอ้ายก็แซวหนี หงายท้องปังงางปานผู้กองนานหมอลำ ใจถึกอ้ายเอาตีนยำมุนบ่ยังมองดี ผู้บ่าวคนแรกกะแหกอกหัก